โอเคครับ ขอบคุณครับ Basic Config เป็นเพราะโอเค คือวิดีโอใน YouTube ผมเนี่ยมีเยอะมากนะครับ Mr.Jodoi Channel เนี่ย ตอนเนี้ยวิดีโอใน YouTube นะครับ ผมมีประมาณ 800 กว่าวิดีโออะนะครับ ใน YouTube นะครับ ผมมีประมาณ 800 กว่าวิดีโอนะครับ ถ้าใครเรียนรู้วิดีโอใน YouTube ผมได้ ครบนะ ผมว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งทางด้าน Network และ Cyber Security เลยนะครับ คือ 800 กว่าวิดีโอมีทั้งวิดีโอเก่าวิดีโอใหม่ โดยเฉพาะความรู้พื้นฐานนี่สำคัญมาก คนที่มาเรียน นะครับ ใน YouTube เนี่ยหลายคนก็สามารถประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าอยากได้ผลไวก็ควรจะมา training กับผมนั่นแหละ มาที่สถาบันโจดอยนะครับ จะได้ผลไวกว่า นะครับ ได้ผลไวกว่า นะครับ แล้วก็หลักสูตรที่ผมแนะนำก็จะมีตัว CCNA ตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นหลักสูตรยอดนิยมนะครับ แล้วก็ตัว CompTIA Security Plus นะครับ ทั้งสองหลักสูตรนี้ยอดนิยมมาก ผมก็ทำให้ศิษย์สอบผ่านกันเยอะมากนะครับ ปีที่ผ่านมานี่ก็เยอะนะครับ เอาเฉพาะ Cisco CCNA เนี่ยศิษย์ผมสอบผ่าน ผมว่าเป็นพันคนนะ มากกว่าพันคนนะครับ มากกว่าพันคนนะ ตัว Sec Plus Security Plus นี่ก็ประมาณสัก50กว่าคนได้มั้งนะครับ เกือบเกือบ100คนนะที่สอบผ่านศิษย์ผมนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผลักดันให้มีการสอบ certificate ในเมืองไทย มากขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็พอเราเรียนพวกทางด้าน Network และ Cyber Security เนี่ยเราก็สามารถไปรับงานเพิ่มได้ นะครับ โดยเฉพาะถ้าเรายิ่งมี certificate นะครับ มันก็รับงานเพิ่มได้ ใครที่อยากเปลี่ยนงานทำงานก็มีโอกาสมากขึ้น โอกาสมากขึ้น นะครับ วิดีโอบางวิดีโอเนี่ย บางคนเพิ่งมาเจอนะวิดีโอบางวิดีโอผมเนี่ยเป็น10กว่าปี นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยโปรโมทสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่คนจะ search กันมาเจอเองนะ search มาเจอเองมากกว่านะครับ บางคนจะบอกว่าไม่มีความรู้อะไรเริ่มต้นจากศูนย์ทำยังไง ผมก็แนะนำก็เริ่มต้นตั้งแต่พื้นฐานก็เริ่มต้นตั้งแต่พื้นฐานมาก่อนนะ พวก OSI Switch Layer พวก IP address พวก Basic Command นะครับ ดูวิดีโอของผมก่อน แล้วก็ หาโปรแกรมมาฝึกทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cisco Packet Tracer หรือว่าตัว GNS 3แต่ถ้ามีอุปกรณ์ทำจริงด้วยเดี๋ยวจะได้เข้าใจมากขึ้น เพราะว่าหนีไม่พ้นตรง Physical นะครับ Physical Layer มันก็สำคัญนะครับ คนที่ทำงานสาย Physical มาก่อน สายกายภาพมาก่อนจะได้เปรียบ เพราะได้เห็นฮาร์ดแวร์นั้นมาก่อนนะครับ แต่ว่าแนวโน้มว่ามันเปลี่ยนไป มันจะเป็นแค่ plug and play เปิดปิดอย่างเดียว <coughs> ซึ่งตอนนี้แนวโน้มมันถึง layer 3นะ Physical Data Link Network นะครับ เป็นแค่ Plug and Play ละโดยเฉพาะยุค IP เวอร์ชัน6นะครับ มันเป็นพวกแอปพลิเคชันซะส่วนใหญ่ อีกหน่อยจะเป็นยุคของ AI กับ Automation แน่นอนว่า AI หรือ Automation จะ work ได้ Network ต้องนิ่งก่อนนะ Network ต้องนิ่งก่อนนะครับ Network ห้าม down แต่ตอนเนี้ย ในหลายหน่วยงานเนี่ยองค์กรเนี่ย Network จะไม่ได้นิ่งขนาดนั้นนะครับไม่นิ่งขนาดนั้นนะครับ แต่แน่นอนว่าบางองค์กรเนี่ย ไม่ใช่บางองค์กรเนี่ยในหลายหน่วยงานเนี่ยองค์กรเนี่ยต้องมีทีม network เก่งๆนะครับ ทีม network เก่งๆ ทีมเซิร์ฟเวอร์เก่งๆ แล้วก็ทีมที่เป็น Cyber Security เก่งๆนะครับ แต่ถ้าเป็นหน่วยงานที่บริษัทไม่ใหญ่มากก็ใช้แค่อุปกรณ์ตัวเดียว นะครับ หรือใช้คนคนเดียว แต่ถ้าก็อยู่องค์กรที่ใหญ่ขึ้นก็ต้อง อุปกรณ์ก็เยอะตามนะครับ เยอะตาม ยิ่งถ้ามีบริษัทที่เป็นสาขา นะครับ ก็ต้องมี แผนกนะครับ แผนก network โดยเฉพาะ จะเป็น NOC เป็น SOC อะไรว่าไปนะครับ Network Operation Center มี SOC นะครับ SOC ก็ Security Operation Center ก็ต้องมีนะครับ ต้องมีนะ ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าเราทำอยู่ในงานไหนก็ต้องมีการ up skill re skill อยู่เสมอ ครับ up skill re skill อยู่เสมอนะครับ